สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ SOMDEJ na sriracha Channel ดิฉันนางสาวมาลัยปั้นส้ม เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ฝ่ายวิชาการและวิจัย รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ ก็วันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมาพูดและให้ความรู้กับทุกท่านก็คือ โลกของผู้สูงอายุค่ะ โดยดิฉันได้เรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญ โดยได้รับเกียรติจาก นายแพทย์วิทยาโชคชัยไพศาล ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชาค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าทำไมพอเราอายุมากขึ้นหรือเป็นผู้สูงวัยแล้วเนี่ยค่ะ ถึงมีโรคมากขึ้นค่ะ
อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ย การสูงวัยเนี่ยเป็นเอ่อภาวะตามธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับ เพียงแต่ว่ามันคือ การที่ เซลล์ต่างๆหรือว่าตัว ตัวเราที่เริ่มแก่ขึ้นนะครับ มันก็จะมี ภาวะที่เรียกว่าแก่ตามธรรมชาติกับ แก่ผิดปกติเกิดขึ้นครับ อันนี้เป็นเรื่องของ จะเรียกว่าธรรมชาติก็ได้ เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วมีโรคอะไรบ้างคะที่เป็นโรคยอดฮิตสำหรับผู้สูงวัยเลยอะค่ะ
อ่าจริงๆโรคโรคทาง เขาเรียกว่าโรคทางวัยแล้วกันนะของผู้สูงอายุเนี่ยมีหลายโรค
ค่ะ ค่ะ
ครับ โรคที่เป็นโรค ที่เป็นกันมากที่สุดก็คือ โรคณปัจจุบันเราเรียกว่าโรคติดต่อไม่เรื้อรัง อย่างเช่น
อืม
เบาหวานความดันนะครับ โรคหัวใจนะครับ แล้วก็โรคทางสมอง
ค่ะ
ครับอันนี้โรคโรคที่หนึ่งด้านหนึ่ง อ่าโรคที่สองก็คือปัญหาเราเรียกว่าปัญหาละกันอย่าเรียกว่าโรคเลยเพราะว่ามันเป็นกลุ่มปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ครับปัญหาที่สองก็คือปัญหาเรื่องฟัน
ค่ะ
นะฮะ ปัญหาเรื่องการกินอาหาร
อืม
นะครับปัญหาเรื่องปัสสาวะ
ค่ะ
ปัญหาเรื่องความจำ
ค่ะ
นะครับ และอันสุดท้ายก็คือปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหว
อืม
นะฮะหมดมีหลายปัญหา
ค่ะ
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่โรคเพราะโรคเนี่ยมันเฉพาะ
ค่ะ
ปัญหานี่มันคือการเคลื่อนไหวอาจจะมีหลายปัญหา
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วคุณหมอช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าอาการแบบไหนที่จะเป็นสัญญาณเตือนให้คนรอบข้างเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าอันเนี้ย คนสูงอายุอันเนี้ยต้องไปหาหมอแล้วอะค่ะ
อ๋อ เราเรียกว่า อาการเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
อาการเริ่มต้นของ เราเรียกว่าภาวะสูงวัยหรือว่าภาวะสูงวัยผิดปกติเนี่ย มันจะมี สองสาม อย่างนะครับ อันดับแรกก็คือเช่นเรื่องเกี่ยวข้องกับความจำ
ค่ะ
ครับ เช่นบางทีคุณพ่อคุณแม่ พูดมาเรื่องนี้อยู่ดีๆเปลี่ยนเป็นลูกพูดเรื่องอื่นเกิดขึ้นอย่างนี้ก็เรียกว่า
อืม
เริ่มมีภาวะผิดปกติของความทรงจำเกิดขึ้น
ค่ะ
ครับเช่น ลืมแว่น นะฮะ ลืมว่า เมื่อเช้าทานข้าวอะไรครับอันนี้ก็เรียกว่าภาวะลืมนะครับ อันนี้เราเรียกว่า ตัวสัญญาณเตือน ของ ภาวะสูงอายุแบบที่เรียกว่ามีปัญหาเรื่องความจำ
ค่ะ
ครับอันนี้ เราปัญหาที่สองนะครับ ปัญหาก็คือเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
นะฮะก็คืออย่างเช่น บวมน้ำนะฮะบวมน้ำก็เป็นภาวะของโรคหัวใจ
ค่ะ
ภาวะของ ทานนิดเดียวแล้วอ้วนเร็วครับ
อืม
หรือว่าทาน ไม่เยอะ นะฮะ แล้วก็ปัสสาวะมีกลิ่นฉุน มีมดตอมที่ปัสสาวะก็เรียกเป็นอาการของเบาหวานนะครับ
อืม
หรือว่า อาการที่เรียกว่ามีชาตามมือตามเท้าชาตามใบหน้า หรือ มีปัญหาเรื่องสายตาผิดปกติชั่วคราวอย่างเงี้ย เราก็เรียกว่าภาวะเริ่มแรกของอาการทางสมอง
ค่ะ
เส้นเลือดสมอง
ค่ะ
นะครับ ส่วนอาการของการภาวะไขมันก็เป็นอาการเดียวกับของสมองเพราะว่า อาการพวกโรคไขมันหรือว่า ไขมันในเลือดสูงเนี่ยเกิดจาก ภาวะทำให้เกิดภาวะเส้นเลือดตีบตัน
อืม
นะครับ ส่วนภาวะเกี่ยวข้องกับปัญหาปัสสาวะก็เช่น กั้นปัสสาวะไม่อยู่ครับ หรือว่าการ ต้องไป ห้องน้ำ
ค่ะ
นะบ่อย
ค่ะ
นะหรือการนอน และต้องตื่นบ่อยๆมาปัสสาวะอย่างนี้ก็เรียกภาวะผิดปกติของระบบปัสสาวะ
อืม ค่ะ
ครับ ปัญหาผิดปกติของเรื่องฟัน นะครับปัญหาผิดปกติของเรื่องฟันก็คือ อ่าอย่างเช่นกินแล้วเจ็บ
ค่ะ
ทำให้กินลำบาก
อืม
นะฮะ ทำให้น้ำหนักลดนะครับหรือปัญหาเรื่องเคี้ยว
ค่ะ
ไม่ได้นะฮะเคี้ยวอาหาร ไม่หยาไม่ละเอียด
ค่ะ
นะฮะเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดก็ทำให้ปัญหาท้องอืดนะฮะปัญหาถ่ายอุจจาระไม่ดี
ค่ะ
ฮะ ปัญหาที่ฟันไม่ดีก็ทำให้เกิดการภาวะท้องผูกนะฮะ
อืม
การดื่มน้ำน้อยก็เป็นภาวะท้องผูกได้นะครับ ส่วนปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับ ปัญหาเรื่องการเดินนะก็เช่น
ค่ะ
เอ่อมีปัญหาก็คือ เราเดินไป ล้มง่ายมาก
อืม
นะฮะสะดุดนิดเดียวล้มแล้วนะครับหรือ
ค่ะ
เดินไม่ตรง
ค่ะ
นะครับหรือว่าเดินแล้วเซ ครับเดินแล้วเซนี่ก็เริ่มแรกแหละปัญหาของเราอะปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหว
อืม ค่ะ
ครับหรือภาวะเจ็บ
ค่ะ
เรื้อรังนะครับ แล้วก็ เรื่องความจำเรื่องปัสสาวะเรื่องการเคลื่อนที่ เรื่องการกลืนการกินนะครับ แล้วก็เรื่องปัสสาวะเอ่อเรื่องเอ่อ เอ่อมีหลายเรื่องนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่อาการที่เป็นเริ่มแรกก็จะเป็นอาการที่เรารู้สึกผิดปกติอื่นๆของผู้สูงอายุเท่านั้นครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะแล้วคุณหมอมีแนวทางในการดูแลผู้สูงอายุแนะนำไหมคะ
อ่า อันดับแรกนะครับ หนึ่ง กินได้ดี
ค่ะ
ครับสอง ออกกำลังกายเพื่อลดสามอย่าง
ค่ะ
ครับ ลดความลดความเสื่อมของความทรงจำเพิ่มความยั่งยืนของความจำ เพิ่มภาวะการแข็งแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ทำให้เราสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ล้ม
อืม
นะ แล้วก็การกินอาหาร
ค่ะ
นะฮะ อันสุดท้ายคือการพักผ่อน
ค่ะ
นะการพักผ่อนก็อาจจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเช่นนอนหลับพักผ่อนได้อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงขึ้นไป ครับ การนอนหลับกลางวันเนี่ย ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับผู้สูงอายุนะครับเพราะแปลว่ากลางคืนนอนไม่ได้ นอนได้ไม่ดี
อืม ค่ะ
ครับก็เป็นส่วนหนึ่งของ สัญญาณเตือนว่าถ้าเรางีบหลับกลางวัน นะฮะก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าเรานอนไม่หลับกลางคืน
อืมค่ะ
นะครับมีสี่อย่าง
ค่ะ
อาหารดีอากาศดี
ค่ะ
กินอาหารดีออกกำลังกายดี
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะแล้วอย่างที่ครอบครัวมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะบทบาทหน้าที่ของครอบครัวสำคัญยังไงแล้ว ต้องทำยังไงบ้างคะ
หน้าที่ของครอบครัวนะครับ อันที่หนึ่งคือต้องเข้าใจก่อนนะครับเข้าใจผู้สูงอายุก่อน เพราะว่าการสูงอายุเนี่ยมันมี ข้อหนึ่งคือพอเขาสูงอายุแล้วเขาจะรู้สึก คุณค่าเขาน้อยลงนะครับ
อืม
แล้วก็ ภาวะสูงอายุก็ทำให้การสั่งงานต่างๆช้าลง
ค่ะ
นะถ้าเราเข้าใจเขาว่า สูงอายุนั่นคือ ภาวะมันช้าลงนะเขาเดินได้ไม่เร็วเท่าเดิมนะความจำก็ไม่ได้จำได้เหมือนเดิมนะครับการเคลื่อนไหวก็ไม่ได้เร็วเท่าเดิม สิ่งที่เราเป็นสมาชิกในครอบครัว สิ่งที่ต้องทำก็คือ ความเข้าใจก่อน
ค่ะ
ครับข้อสอง ช่วยเหลือ
ค่ะ
ข้อสามเป็นเป็นกำลังใจ
ค่ะ
นะฮะ ข้อสี่บางทีเขาอารมณ์ฉุนเฉียวเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาอาจจะทำอะไรไม่ได้ดังใจก็ได้
อืม
นะฮะเราก็ต้อง เข้าใจแล้วก็เปิดใจนะครับแล้วก็อันเดียวกันก็
ค่ะ
พยายามจะ เราเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา
อืม
ครับ เรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สมาชิกในครอบครัวเนี่ย สมควรที่จะต้อง เข้าใจถึงถึง จิตใจของผู้สูงอายุ
ค่ะ
ครับเพราะว่าทุกอย่างอย่าคิดว่า มันเหมือนเดิมมันคือผู้ใหญ่
ค่ะ
ไม่ใช่ มันคือผู้ใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว
อืม
ไม่ใช่ผู้ใหญ่เหมือนเดิมผู้ใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงมาไม่ใช่เราเราท่านท่านอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วจริงไหมคะที่เขาบอกว่าพอเราสูงอายุขึ้นเราจะเหมือนกับไปเป็นเด็กอะค่ะ
อ๋อมีความจริงส่วนหนึ่ง
ค่ะ
คือหนึ่ง เนื่องจากเรามองเห็นน้อยลง การได้ยินก็น้อยลง
ค่ะ
การตัดสินใจก็ช้าขึ้นข้อหนึ่งก็คือว่าเราอาจจะทำอะไรไม่ระวัง
ค่ะ อืม
นะฮะเหมือนเด็กๆนะฮะ
ค่ะ
ข้อสอง บางทีเขาอาจจะคิดว่าตัวเขาเองเนี่ย ชีวิตเนี่ย มันเขาอยากจะทำอะไร
อืม
ก็อาจจะทำตามใจเขาก็ได้
ค่ะ
นะครับก็อาจจะทำให้เป็นเด็กเพราะเด็กทำตามใจตัวเองตลอดนะครับ
ค่ะ
อันที่อันดับที่สามคือ บางทีมันเกี่ยวกับความทรงจำความทรงจำไม่ดี
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องความทรงจำการตัดสินใจก็ไม่ดี
ค่ะ
ก็ทำให้เขาตัดสินใจพลาด
อืม
ตัดสินใจผิด
ค่ะ
ก็เหมือนเด็ก
ค่ะ
เด็กก็ทดลองถูกทดลองผิดไปเหมือนกันแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกับเด็กก็คือว่ากระดูกมันเปราะ
อืม ค่ะไม่ได้แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน
ไม่ได้แข็งแรงเหมือนปัจจุบัน
ค่ะ
ดังนั้น คำว่าผู้ใหญ่ พอสูงวัยแล้วเหมือนเด็ก
ค่ะ
เราเรียกว่า เหมือนเด็กในบางส่วน
ค่ะ
นะฮะไม่เหมือนเด็กใน หลายส่วนครับเพราะว่าเด็กเนี่ยความทรงจำมันพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
มีพัฒนาก้าวด้านแต่ยังไงก็ตามเนี่ย เด็กก็มีการพัฒนา
ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็ต้องเขาเรียกว่ามันพัฒนาแล้วแต่พัฒนาเสื่อมลง
อืม
ก็ต้องคง คงสิ่งที่สามารถทำได้เช่นสามารถเก็บกระดุมได้สามารถทานอาหารเองได้เข้าห้องน้ำเองได้ กินอาหารเองได้เดินเองได้ ช่วยเหลือตัวเองได้
ค่ะ
นะครับเด็กก็คือจากตัวช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เป็นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ได้
ค่ะ
แต่ผู้ใหญ่นี่ ช่วยเหลือตัวเองได้จะเป็นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ค่ะ
มันถอยลง
อืม
ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือทำยังไงให้ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด
อืมค่ะ
นะครับนี่คือสิ่งแตกต่างระหว่าง
ค่ะ เด็ก
เด็กกับผู้ใหญ่
ค่ะโอเคค่ะก็วันนี้คุณหมอมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะก่อนจากกันวันนี้
ครับ ครับ วันนี้เนี่ย ก็อยากจะเอ่ยคำสั้นๆนะครับ สำหรับทุกท่านที่ฟังอยู่ในรายการนี้ ก็คือ การที่เรา มีผู้สูงอายุในบ้านเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดของการมีผู้สูงอายุในบ้านก็คือ การต้องเปิดใจ ครับ ข้อสองเตรียมตัว ข้อสามเตรียมสถานที่ครับ
ค่ะ
นะฮะ ข้อนี้ก็น่าจะเป็น สั้นๆพอนะครับ เสริมอีกสี่อย่างก็คือ อาหารดีออกกำลังกายดีนะครับอากาศดี
ค่ะ
นอนหลับดี
ค่ะ
พอแล้วครับ
โอ
ผู้สูงอายุโอเคแค่นี้
ค่ะโอเคค่ะ
ครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในเรื่องของโรคของผู้สูงอายุค่ะ ก็อย่าลืมกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับรายการ SOMDEJ na sriracha Channel สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ